ลมพัด มีลมพัดค่ะมีลมพัดหลังบ้านก็ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆลงคลิปลงเอ่อ คลิปสั้นคลิปยาวลง ภาพนิ่งไปลงเจ๊ไม้ก็นึกว่าเสียงอะไร อ๋อเสียงลมค่ะเย็น อากาศเย็นๆเพราะว่าลม เพื่อยืนยันตัวตนเนาะพบปะกับเพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะ แต่บอกว่าจะสะสมมันอันนี้คงยังไม่ไม่ไม่ถึงตรงตรงนั้นเนาะ รู้สึกเย็นนะ เย็นลมพัดค่ะ ก็เลยเย็น ลมพัดเข้ามาจากแม่ลำไพนะหนูไม่เห็นแต่หนูจะลงไปดูด้านข้างหลังเนาะเดี๋ยวรอบสองหนูจะไปย้อนหลังดูจะเห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่ว่าเป็นบูบูวับวับนะเพื่อนๆเนาะแสง นั่นแหละค่ะลง ทุกวันเนาะ แล้วก็ พอ ดูก่อนก็เลยเก็บไว้ เอาไว้หวานปีหน้า ผักบุ้งผักอะไรเนี่ยผักชี แต่ภาคเหนือนี่ไม่ไม่ตกมี เหนือเหนือสุดๆมีหลายจังหวัดอยู่ที่ที่ไม่มีฝนเขาบอกเนาะเมื่อคืนนี้มาดูก็ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆลงคลิปลงเอ่อ คลิปสั้นคลิปยาวลง ภาพนิ่งไปลง สวัสดีค่ะ คุณไม้ทองถมยามายืนยันตัว ตน ประมาณสิบวันได้ค่ะ เปิดเปิดบ้าน สิบวันได้ เสียงอ่าเรานะคะเข้าไปในเครื่อง เสียงเบา ว่า มันเหมือนกับว่ามายืนยันตัวตนเนาะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆรู้ว่า เอ่อเราชื่อนี้ ร้อนมากพื้นบ้านนี่ร้อนระอุเลยค่ะ เหยียบไม่ได้เลยอะ หน้าใครนะหนูไม่เห็นแต่หนูจะลงไปดูด้านข้างหลังเนาะเดี๋ยวรอบสองหนูจะไปย้อนหลังดูจะเห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่ว่าเอ่อ เปิดโหมดมืออาชีพมาสองเดือนแล้วหนูก็ทำมาเรื่อยๆเนาะ หนูเพิ่งจะ ไลฟ์ ประมาณนะคะ แล้วก็ วันที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้เนาะ วันที่สิบเอ็ด ข่าว ชอบปลูกผักกินเองนะคะปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ย ปลูกผัก ในกระถาง เดี๋ยวหนูจะ ตามไปดูพ่อนอมเนาะค่ะเนาะตามไปเห็นคอมเมนต์นะคะมีเพื่อนเข้ามารู้ค่ะว่าเพื่อนเข้ามาแต่ว่า คอมเมนต์ไม่ไหลเนาะไม่ไหลขึ้นด้านบนเรามองไม่เห็นว่าเพื่อนคุยอะไรเนาะ ขอพัดมา จะนั่งอยู่กับเพื่อนๆอีกห้านาทีนะคะเดี๋ยวยายมาก็จะลงแล้วค่ะ โดมอยู่ริมน้ำโขงค่ะ ลมแรงมากที่ทำพร้อมๆกันก็มีเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ พอนอมทำนานหรือยังเนาะขอหลังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันไม่ไหลอะไม่เห็นเลยค่ะแต่เห็นว่าอ่ามีมีเพื่อนเข้ามานะคะ เห็นว่ามีเพื่อน เมื่อวานร้อนมากร้อนจริงๆเพื่อนๆร้อนแบบเหงื่อนี่ออกแบบซึมตลอดหน่อยนึงเพราะว่าจะให้อ่า เสียงเราเข้าไปถ้ามันปิดไว้เกินเดี๋ยวเสียงมันไม่เข้าเนาะค่ะเนาะก็เห็นอยู่แต่เห็นแวบนึงแต่ก็ ไม่จ่อยก็มานั่นแหละแต่ว่ายังเห็นโปรไฟล์ขึ้น แต่พี่โสนนี่ไม่เห็นแปลกมากเลย เมื่อวานอากาศตอนนี้ก็ <coughs> สี่ห้าวันที่ผ่านมาร้อนมากเลยค่ะพ่อน้อมร้อนค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเย็นกันนี่ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีแดดค่ะแดดไม่ค่อยแรงมันก็เลยทำให้ ทำให้อากาศมันเย็นลงเมื่อเป็นเอ่อบูบูวับวับนะเพื่อนๆเนาะแสง แต่ปีนี้ก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่า ดูข่าวเมื่อ ไปนะคะ ขออภัยนะคะพ่อนอม เดี๋ยวจะลงแล้วไปดูย้อนหลังเห็นอยู่ค่ะว่าเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อนเนาะ มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ จะมาไม่เห็นเม้นต์นะคะเนาะขออภัยจริงๆค่ะพ่อนอม เพื่อนบางคนอาจจะเข้ามาหรือเปล่าแต่ยายมาไม่เห็นขออภัยนะคะ ขออภัยมากๆเลยเมื่อวานเพื่อนก็เข้ามาหลายคนแต่ว่า เราเห็นอยู่แต่เห็นแวบหนึ่งแต่ก็ ไม่จ่อยก็มานั่นแหละแต่ว่ายังเห็นโปรไฟล์ขึ้น แต่พี่โสนนี่ไม่เห็นแปลกมากเลย เมื่อวาน เอ่อ หาเพื่อนอยู่เนาะแล้วก็ เวลาก็เลยรู้เนาะว่า พี่สนมาแต่วันนี้ถ้ามีคนมาแล้วยายมายไม่เห็นขออภัยนะคะเพื่อนๆร้อนมากพื้นบ้านนี่ร้อนระอุเลยค่ะ เหยียบไม่ได้เลยอะ น่าเสียงดังมาก เพื่อนตะโกนกัน คุยกันเนาะ โอ้พ่อนอมสวัสดีพ่อนอมค่ะพ่อนอมเอ่อภูสมตานะคะพ่อนอมสวัสดีค่ะ สวัสดี อ๋อลม ลมแรงมากเลยเพื่อนๆอยู่นู้น ก็เลยรู้เนาะว่า พี่สวนมาแต่วันนี้ถ้ามีคนมาแล้วยายมายไม่เห็นขออภัยนะคะเพื่อนๆใหญ่เนาะนั่งใกล้ นั่งใกล้เกินไปไหม ตัวใหญ่เลย ลมพัด มีลมพัดค่ะมีลมพัดหลังบ้านเข้ามาข้างหลังบ้านเย็นเย็นจ้ะ ลมพัดเย็นเย็น แต่ทำไมไม่มีฝนงงมาก ตั้งขึ้นอ่านั่นแหละค่ะลง ทุกวันเนาะ แล้วก็ พอ ไม่เยอะนะคะเนาะ ก็เลยทำให้เราอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ไม่แรงพอเนาะในความรู้สึกเนาะ ไม่แรงพอทำให้ เสียงดังมาก คนตะโกนกันเอ่อ คุยกันเนาะ ว่าอะไรมั่งเนาะ เดี๋ยวจะไปตอบทีหลังนะคะ